ทำยังไงนะคะไม่ให้ซ้ำเติมตัวเองนี่หน่อยบอกเลยนี่จริงๆเป็นปัญหาใหญ่นะเพราะบางทีเนี่ยเขาจะชอบพูดกันว่าอะไรนะ
อะไรผิดอีกแล้ว
แบบว่าอะไรแบบเราพลาดอีกแล้วเราผิดอีกแล้วเรานี่มันโง่จริงๆนู่นนี่นั่น <laughs> นี่หน่อยบอกเลยนะมันไม่แปลกนะเพราะว่าคือโลกเราเนี่ยหรือสังคมเราเนี่ยเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กด้วยรางวัลและการทำโทษอยู่แล้วและรางวัลแม่งน้อยกว่าทำโทษอะว่าปะทุกวันเนี่ยคือเราโดนทำโทษมากกว่าได้รางวัลจะได้รางวัลทีก็ต้องรอแบบว่าอะไรอะเรียนจนผลการเรียนออกใช่ป่ะแต่เรื่องทำโทษเนี่ยครูตีได้ทุกวันเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าเกี่ยวกับครูหรืออะไรแค่ให้เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่มันจบไปแล้วคือโลกการเรียนของคุณโลกของการเลี้ยงดูคุณด้วยรางวัลและการทำโทษเนี่ยมันจบไปแล้วให้อภัยตัวเองแต่ถ้าคุณยังเผลอหลุดคิดแบบนั้นมาเมื่อไหร่เอาง่ายๆนะถ้าคุณกำลังจะคิดแบบนี้คุณลองตอบตัวเองมาง่ายๆเลยว่าวันนี้3อย่างที่คุณทำแล้วดีกับตัวเองมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณขับรถมาได้ปลอดภัยเพราะจริงๆแล้วการที่ขับรถมันเสี่ยงที่สุดแล้วนะ <laughs> คือจริงๆการขับรถเนี่ยเป็นพาหนะที่เสี่ยงที่สุดแล้วนะคุณก็อาจจะเคยเห็นที่ขับรถอยู่ดีมีคนมาเฉี่ยวทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยหรือบางคนเดินเดินอยู่ดีอ้าวหัวใจวายตายก็มีอ่ะคือแค่วันนี้คุณเดินทางปลอดภัยก็โคตรโชคดีมากแล้วนะหรืออันที่2ทำอะไรอีกวันนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นอะไรนี่ก็ดีมากแล้วนะหรือ3คุณได้อยู่ในสถานที่ดีๆคนรอบข้างดีๆนี่ก็ดีมากแล้วนะเพราะว่าถ้าคุณลองคิดดูถ้าคุณเกิดมาเลยอ่ะแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่แบบโอ้โหมีแต่คนไม่ดีมีแต่ค้ายาเสพติดคุณคิดว่าตรงนั้นคุณจะเป็นยังไงแล้วถามว่าวันนี้คุณโชคดีไหมแล้วคุณผ่านเติบโตในชีวิตอะไรมาได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะซ้ำเติมตัวเองเพราะแค่ตอนนั้นคุณไม่ได้เห็นค่าในตัวเองแค่นั้นเองทั้งที่กว่าคุณจะเติบโตมาถึงทุกวันนี้คุณโคตรเก่งแล้วจำ moment ของการแบบเขียนหนังสือได้ครั้งแรกได้ป่ะหรือเริ่มอ่านหนังสือออกหรือเอาง่ายๆนะทุกคนอาจจะนึกได้ก็คือตอนที่คุณได้ใบขับขี่ครั้งแรกโอ้โหกว่าคุณจะสอบได้มาเข้าใจป่ะแค่นึกถึงอะไรที่คุณเคยทำได้แค่นั้นคุณก็จะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วแล้วนั่นแหละถ้าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองบ่อยๆชื่นชมในตัวเองบ่อยๆคุณจะน้อยมากเลยที่คุณจะซ้ำเติมตัวเองถ้าคุณให้นิดหน่อยคิดว่าคุณจะซ้ำเติมอะไรตัวเองดีวะไม่ใช่ตอนที่สำเร็จแล้วทุกวันนี้นะคือตอนที่ลำบากนิดหน่อยก็คิดไม่ค่อยออกเพราะนิดหน่อยไม่ได้ฝึกเรื่องนี้มาเพราะฉะนั้นอย่าฝึกที่จะซ้ำเติมตัวเองแต่ให้คุณฝึกที่จะชื่นชมตัวเองทีละนิดในแต่ละวันก็ได้โอเคไหมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าดูใน YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe ถ้าอยากรับความรู้แบบส่งตรงถึงมือแอดไลน์ @officemax ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ